สวัสดีครับมาพบกับช่อง SadeSa Channel นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคในการเปลี่ยนข้อต่อโซ่โซ่ลำเลียงนะครับผม วันนี้จะใช้ตัวอย่างของโซ่ลำเลียง Sterilizer นะครับก่อนอื่นก็คือต้องทำการตรวจเช็คนะครับ ตรวจ พี เอ็ม ตรวจเช็คข้อต่อโซ่ที่ สึกหรอที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ทำการช็อค เดินโซ่ลำเลียงมาเรื่อยๆ นะครับ อ่านี่จะเป็นตัวอย่างของข้อข้อต่อโซ่นะครับ เนื่องจากโซ่ลำเลียง มีขนาดหกนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องใช้ข้อต่อโซ่มีขนาดหกนิ้วนะครับผม จะเป็นข้อต่อโซ่ใหม่นะครับ ตัวน็อตจะเป็นน็อตล็อกคันคลายขนาดหนึ่งนิ้วหรือเบอร์สามสิบแปดนะครับ เป็นน็อตยึดนะครับ จะเป็นชุดข้อต่อโซ่ที่มามาพร้อมนะครับระหว่าง น็อตมาพร้อม เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงขั้นตอนในการเปลี่ยนข้อต่อโซ่นะครับ จะดูตามคลิปวิดีโอแล้วก็คือการเปลี่ยนข้อต่อโซ่นะครับขั้นตอนแรกก็คือ จะต้องทำการคลายน็อต นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่ติดกับใบพานะครับ คลายน็อตไปเรื่อยๆนะครับคลายน็อตทีละด้านนะครับ คลายน็อตคลายน็อตทีละด้านด้านบนด้านล่างนะครับคลายน็อต ใช้ประแจคลายน็อตนะครับ เสร็จไปหนึ่งด้านแล้วครับ ต่อไปจะเป็นอีกด้านหนึ่งคลายน็อตอีกด้านหนึ่งครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะต้องใช้ประแจนะครับไม่ได้ใช้บล็อก นะครับ ในส่วนของใบพาที่ติดกับข้อต่อโซ่มันจะมีหน้าที่ในการประคองโซ่ลำเลียงฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้อยู่ในรัศมีของ รางไลเนอร์ด้านล่างนะครับตลอดจนถึงให้อยู่ในร่องของ เฟือง sprocket ที่ใช้ในการขับเคลื่อนโซ่ลำเลียงนะครับผม นั่นก็คือ หน้าที่ของใบพานะครับ ตอนนี้ช่างกำลังขันน็อตออกออกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วครับ อ่านะครับ ตอนนี้ขันน็อตออกทั้งสองตัวแล้วครับ อ่าน็อตออกสองตัวแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปจะใช้ คำมารอนะครับในการดึงโซ่ ลำเลียงนะครับ เพื่อให้โซ่ลำเลียงมีความหย่อน ให้ต่อการตอดใบพาแล้วก็ข้อต่อโซ่ที่จะเปลี่ยนนะครับ โดยใช้ โซ่ล็อกนะครับคล้องตรงใบพาด้านบนของข้อต่อโซ่ที่จะเปลี่ยน เพื่อจะแขวนคำมารอนะครับ อตอนนี้ก็ใช้คำมารอมาแขวนแล้วครับผม คำมารอแขวน ตรงโซ่ล็อกนะครับแล้ว อีกฝั่งของอีกอีกด้านของอของคำมารอนะครับ อีกด้านของกำมะลอนำไปล็อกกับ ใบพาด้านล่างของข้อต่อโซ่ที่จะเปลี่ยนนะครับ อตอนนี้ ช่างก็ ทำการดึงโซ่นะครับใช้กำมะลอดึงดึงโซ่ครับผม ดึงโซ่ไปเรื่อยๆนะครับใช้กำมะลอดึงโซ่ไปเรื่อยๆครับ ดึงโซ่จนกว่าโซ่ลำเลียงมันจะหย่อนนะครับ ดึงไปเรื่อยๆนะครับผม ทำงานใช้มือต้องใช้เวลาหน่อยครับไม่เหมือนใช้เครื่องจักรหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้กำลอดึงไปเรื่อยๆนะครับ ดึงจน ให้โซ่ลำเลียง หย่อนนะครับ ตอนนี้โซ่ลำโซ่ลำเลียงเริ่มหย่อนแล้วครับ โซ่ลำเลียงเริ่มหย่อนแล้วครับ จะตึงนะครับโซ่ โซ่ของเราจะตึงนะครับ อ่าตอนนี้โซ่ลำเลียงหย่อนแล้วครับเห็นไหมครับโซ่ลำเลียงหย่อนแล้วครับ โอเคตอนนี้โซ่ลำเลียงหย่อนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือถอด ข้อต่อโซ่ที่ติดกับใบพาออกนะครับอ่าตอนนี้ถอดแล้วครับ แล้วก็ถอดประกับ ประกับโซ่นะครับ ที่ติดกับใบพา แล้วถอดข้อต่อโซ่ออกเลยครับ เห็น จะดูว่าจะจะเห็นว่ามันจะมีความ ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็มันง่ายด้วยครับผม อ๋อดึงข้อต่อโซ่ครับ ที่จะเปลี่ยนออกนะครับตอนนี้ก็ดึงเรียบร้อยแล้วครับผมอ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือจะใช้ นำข้อต่อโซ่ใหม่ที่จะเปลี่ยนนะครับ เข้ามาใส่นะครับผม ตอนนี้ก็ช่างก็ นำข้อต่อโซ่ใหม่ที่จะเปลี่ยนแล้วครับเนี่ย ร้อย ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วใส่ ประกับข้อต่อโซ่นะครับที่ติดใบพานะครับ แล้วมายึด ครับมายึดกับใบพาครับผมเนี่ยครับ นี่ก็ไปปลาทีนี้ก็คือ หลักการของกำมะลอนะครับเมื่อดึงแล้วก็ต้องคลายออกครับคลายออกเพื่อให้โซ่ลำเลียงอยู่ในระนาบปกตินะครับ คลายออกคลายออกครับคลายออกเรื่อยๆนะครับทำงานใช้คนต้องใช้เวลาหน่อยครับ คลายออกเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อยากให้ดูสดๆเลยครับผมถ่ายแบบให้ดูสดๆเลย ในการทำงานนะครับอ่า ช่างอีกคนก็ ใส่น็อตกันคลายครับ ขนาดหนึ่งนิ้วหรือเบอร์สามสิบแปดนะครับ ใส่พอ เข้าโดยประมาณนะครับแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะใช้บล็อกในการขันน็อตนะครับ เพื่อจะให้น็อตแข็งแรงแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาจุดและประหยัดแรงนะครับ อ่าตอนนี้ช่างมาใช้บล็อกนะครับใช้บล็อกขันน็อตนะครับ ขันน็อตได้ได้แข็งแรงนะครับ อ่าโอเค ขันน็อตฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับผม ขันน็อตยึดให้แน่นนะครับใช้บล็อก นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนข้อต่อโซ่แบบง่ายๆแล้วก็ ประหยัดเวลานะครับผม ก็คือต่อไปก็คือ ช่างจะทำการช็อค เลื่อนโซ่ลำเลียงไปเรื่อยๆนะครับหาจุดข้อต่อโซ่ที่จะเปลี่ยนนะครับ ตามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตามคลิปตัวอย่าง ก่อนหน้านี้ให้ให้ที่ได้ชมนะครับ ตัวอย่างของข้อ ข้อต่อโซ่ที่เปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับผมแต่เห็นได้ว่ามันมีความสึก สึกหรอมากครับ โซ่เริ่มจะบางเลยครับบางเยอะด้วยครับ นี่ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนจะเกิดปัญหาในการเดินเครื่องจักรนะครับโซ่ขาดขึ้นมาพาดเฟือง มีปัญหาในการเนื่องจากต้องหยุดเครื่องจักรในการทำงานนะครับถือว่าเกิดปัญหาเยอะเลยครับผมเนี่ยก็เลยเปลี่ยนนะก็ก่อนเปลี่ยนนะก่อนครับ ดูข้อต่อโซ่บางมากเลยครับเนี่ยบางมากเลยครับ ดูได้จากทุกอันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อเปลี่ยนข้อต่อโซ่หมดทุกข้อแล้วตามที่ mark จุด ตามที่ พี เอ็ม mark จุดเอาไว้ครับตอนทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ จะ ทดสอบเดิน โซ่ลำเลียงนะครับ ทดสอบเดินโซ่ลำเลียงนะครับ ดูว่ามีความสมบูรณ์หรือไม่ครับผม ในการทดสอบต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าจะให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ แต่จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้โซ่เดินแบบไม่สะดุดเลยครับเดินนิ่งเลยครับอ่านี่ก็เป็นการเดินเครื่องจักรที่ เดินเครื่องจักรจริงๆครับเนี่ยครับเมล็ดในปาล์มตะไลปาล์มเต็มไปหมดครับเนี่ย เดินเครื่องจักรจริงๆแล้วครับตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องโซ่ขาดหมดปัญหา ต้องหยุดเดินเครื่องนะครับผม เดินได้นิ่งเลยครับ เห็นไหมครับไม่สะดุดเลยครับ อ่า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง SadeSa Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ